ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเบื้องต้นตอนนี้ได้มีการหารือของคณะกรรมการควบคุมการขอทานจังหวัดนะครับโดยแบ่งกลุ่มเสี่ยงเพื่อเป็นการป้องกันเบื้องต้น 7 กลุ่มโครงการด้วยกันครับ นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในการหารือของคณะกรรมการควบคุมการขอทานจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ที่ห้องประชุมบึงพระรามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีคณะอนุกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือในครั้งนี้ซึ่งได้มีการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการควบคุมคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ทำการขอทานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถและศักยภาพของระบบคุ้มครองคนขอทานและป้องกันกลุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นคนขอทานจำนวน 7 โครงการด้วยกันนะครับได้แก่โครงการตำบลสร้างเสริมสวัสดิการสังคมโครงการสถานีสวัสดิการออกหน่วยบริการทางสังคมเคลื่อนที่โครงการสนับสนุนเงินสงเคราะห์เงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยคนไร้ที่พึ่งการประชาสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานประจำปีพุทธศักราช 2559 โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการพัฒนาระบบคุ้มครองคนขอทานในชุมชนร่วมกับเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาโครงการจัดระเบียบคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานและโครงการขอทานบอกทีแชร์ที่ขอทานหรือ Cheer to Share โดยจากการหารือครั้งนี้ได้มีมติเห็นชอบร่างแผนดังกล่าวแต่ให้เพิ่มเติมในรายละเอียดโครงการที่ 1 ครับ